ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเดอ้อมาเดอ้อมากินข้าวน้ำกันเดอ้อจ้ะเดอ้อปนปลาดุกจะปนปลาดุกส้มพักเซียนลวกพักแซบแซบมาเดอ้อมาอยู่กินน้ำกันขาน้าวเหนียวฮอนฮอนแซบแซบกินน้ำกันเดอ้อโมพวกเลย มากินเขากับเมียฝรั่งอินสเปเดนน้ำกันด้ดยจะเดินโมพักเสียนโมพักเสียนมูเขากินจนเบิดขี่ทีมร้ายเธอเหลอากำลังสีกินลวกพักดอกกระลำปนป่ามาเดอ้อปนปลาดุก กินน ja. mm. mm. ja, eh, ้ำกันเด้อเพื่อนเพื่อนแซบแซบแซบพอดพ่อชมพักเซียน เซฟ อากาศดีดีมาเนี่ยแดดออก นยวเขาแตะเศ้าเลยมันเนี่ย มพักเสียนปลาสวิเดนสมพักเสียนปลาเด้อเ็นพักสมบันคนประดู กินน้ำกันเด้อเพื่อนเพื่อนผู้ได้นอนื่อในตื่นพากกันกินเขาเนยะกับย,ย่างเนาะมือนีเนาะ่าเยอะกินน้ากันเด้อ ัก,ก็มีซัมเน่แหละข่านไปเก็บ วันนี้วันหยุดสวีเดนจ้กพี่น้องวันส่งพระเยซูขึ้นสวรรค์พินวาวันหยุดจ้ามุกขอยก็ไม่หยุดดอกไปไถนาต่อ ดอกพี่น้องคอยหนานยันเงื่นขาดตอนและชีวิตในต่างแดนหาเสากินคำคึกันเด้อพี่น้อง สวีเดนจากสวีเดนเมียฝรั่งอินสวีเดนเนี่ยกินเขาก็ปนปลามีซ้ำนน่แหละ เขาเนี้ยเต็มกองแสบรูปว่าแสบเบิ้งเอาพี่น,อนอ้องครับ

ศูนให้พี่น่องเจ้าของพี่น่องเอ้ยจังแม่นคอยครับถือได้เขาต้มเอ้ยน้องเจ้าของนี่แหละ <c oughs> ตัวจอกหลอกแจกแหลกสงเงินไปให้แล้วเฮาเป็นห่วงเขาเขาบดเห่วงเขาเลย ตอนพ่อได้ห้ห้องหา,หายมหาเท้าซอยไปแล้วแว oh. ่าเสียไปเฮ็ดน,นั่นเฮ็ดนี oh. เ่เาทรงไปหายตอนพ่อได้ทรงโทษนำนำ oh. พอ่อทรงหายละหายปันกีบมี oh. กีเมฆเ oh. สียความหู้ซึกนะเนาะเท้าอุตสา oh. เป็นห่วงเขาโอ้ oh. ไปหอดละโบ เป็นยงไรนามิจิลีบทตอบไรเงาเลยเงดไหลบุดีเสียดายดอกเงินเสียความรู้สึกเสียเสยว่าเราช่วยเขา เราเป็นห่วงเขากลัวเขาไม่มีกินพ่อเขาได้เงินไปแล้วเขากับมิดจิตเฮ้อยากถามเขาเขาเขาผิดปีดเครื่องโทรศัพท์เอ้ยจะสีกกระห็ุกันเป็นเนาะไลยเถือนหรอลอกแล้วโดนหลอกไลยเถือหรอมาโง่แท้เนี่ยฝรั่งอินสวีเดน่ยประเทไดดดอกเงินบรไดทสนใจตรงหันดอกแค่เป็นห <c oughs> ่วง ถามข่าวกับปิดโต๊ะซั์นี้หายกว่ามาเฟียนอนหายกว่าสิบแปดมุ่งกุฎกับว่าใดมังด้งเงดเงดเงยหยาดพี่น่องเจ้าของวิจารณ์มันตรงนี้แหละ ถธอกรอกไล่เืออะตรเตอผมก็เคยจำเขาก็สิคิดว่าโอ้เมียพลังมีเงินหลายรอกยังเล็กซํำเล็กเขาก็สิคิดวันสิทีนเนาะที่นไนใดโอ้ยเมียพลังมีกตื่นเสาห้าเสากินคำเด้อพี่น้อง ลำบากตื่นตาสาวศรตกองไปเห็ดงานกับมาเห็ดกับเขาวกับมนำซูลูกซูผัวกินเห็ดนันเห็ดนี่เวียกเหือนเวียกสั่นเอยทุกอย่างไปยูซือซ้อจักเตียอดอกย่านลำบากก็ย้อนจังสี่หละพี่น้องขี่ข,าข้ามก็บ่ได้ ที่ขั้นก็อด้วยแล้วเบิร์เขาเบิด์ตกองแล้วเบิ้งตได้ค่ะพี่น้องเลย กินแซ่บรักทั้งแซบทั้งจมทั้งกินทั้งจม <laughs> รักอืมแซบเนาะเบิดกองเลย ปนประดุกแซบแซบเฮ็ดกินเดอ้อคุณได้บ่ทว่าใดเคยเฮ็ดปนประดุกกินแซบอิลีอิหลอแซบอิลีเดอ้อ เอาเบิดต้องกุด,ดีอิมหนล่ะฝากคลิปนี้สำเน็ตแล้วเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะเกือบเบิด ข้างนอกข้างนอกจะพี่นอ้องข้างนอกแดดออกแดดออกจไปพิงแดดตัวบันเนี่ม